สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะครับ ในวิชาพละศึกษานะครับ ในวันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนนักเรียนในเรื่องของการ ทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับ นักเรียนเคยปฏิบัติไปแล้วนะครับ ในภาคเรียนที่1นะครับ แต่ว่า ในภาคเรียนที่ 2 นี้นะครับ ก็เป็นการวัดนะครับว่าในระหว่างภาคเรียนที่1เนี่ยและในระหว่างภาคเรียนที่2นะครับว่านักเรียนมีการพัฒนาที่ดีขึ้นหรือไม่อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นก็ ในวันนี้นะครับเราก็จะมาเริ่มจาก การปฏิบัตินะครับในท่าของการ ท่าดันพื้นนะครับ ก็จะเป็นการทดสอบนะครับทั้ง ผู้หญิงและผู้ชายนะครับ แต่ว่า ท่าในการทดสอบเนี่ยของผู้หญิงและผู้ชายเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าก็จะจับระยะเวลานะครับอยู่ที่ 30 วินาทีเท่ากันนะครับ ก็จะมีการทดสอบนะในสัปดาห์นี้เราก็จะเรียนนะเรียนก่อนนะครับ แล้วก็ในสัปดาห์หน้านะครับ เราก็จะเป็นการทดสอบนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่านักเรียนพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มนะครับปฏิบัตินะครับในการทดสอบสมรรถภาพทางกายนะในท่าที่ 1 คือท่าดันพื้นนั้นก่อนเลยนะครับ ต่อมานะครับ อาจารย์ก็จะมาทำการสาธิตนะครับ การ ทดสอบการดันพื้นนะครับ ทั้งรูปแบบของผู้หญิงแล้วก็ของผู้ชายนะครับ อาจารย์ก็จะเริ่มจากของผู้ชายนะครับของผู้ชายก่อนนะครับนะก็จะเริ่มจากการที่เรานั่งนะครับนะนั่งบนส้นเท้านะครับนะแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือท่านั่งรอนะครับนะเมื่อได้รับคำสั่งว่า เตรียมพร้อมนะครับนะหรือว่าเตรียมนะครับให้นักเรียนเนี่ย ทิ้งน้ำหนักตัวไปด้านหน้าโดยการนะครับยื่นแขนออกไปนะครับทิ้งน้ำหนักตัวไปด้านหน้าเลย นะครับ แบบนี้ หลังจากนั้นนะครับ ยืดขานะครับ ยืดขาตึงนะครับ ยืดขาตึงโอเค สายตามองไปด้านหน้านะครับ เมื่อได้รับคำสั่งว่าเริ่มหรือเสียงสัญญาณนกหวีดนะครับ ให้เราทิ้งตัวลงนะครับ แบบนี้ยังไม่นับนะครับ ดันขึ้นมานับ1โอเค ทิ้งไป นะครับ ดันขึ้นมานับ2นะครับ ทิ้งลำตัวลงไป ขึ้นมา นับ3นะครับ โอเค นี่คือ รูปแบบของ ผู้ชายนะครับ ก็จะค่อนข้างใช้ กำลังแขนนะครับที่ค่อนข้างมากนะครับนะเพื่อเป็นการทดสอบนะครับนะความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแขนนั่นเองนะครับ กล้ามเนื้อแขนของเรานะครับ ทั้งสองข้างโอเค ต่อมานะครับ ดูรูปแบบของ ผู้หญิงกันบ้างนะครับ ก็จะนั่งนะครับเหมือนผู้ชายเลยนะครับ นั่งบนส้นเท้าแบบนี้นะครับนั่งให้สบาย นะครับ หลังจากนั้น เมื่อได้รับคำสั่งว่าเตรียมหรือเตรียมพร้อมนะครับนักเรียนก็ ทิ้งน้ำหนักไปด้านหน้านะครับเหมือนผู้ชายเลยนะครับยืดแขนตึกไปไม่ต้องกลัวครับแต่ที่สำคัญต้องยืดแขนออกไปนะครับนะถ้าเกิดมายืดแขนออกไปนี่ทิ้งน้ำหนักไปข้างหน้านี่หน้าเราจะไปกระแทกกับพื้นได้นะครับงั้นก็ ยืดแขนออกไปนะครับทิ้งน้ำหนักตัวไปด้านหน้าแบบนี้ครับ โอเคนะครับ กะระยะให้พอดีนะครับโอเค นะครับ เมื่อได้รับคำสั่งว่า นะ เริ่มนะครับหรือว่า ได้ยินเสียงสัญญาณนกหวีดให้ทิ้งน้ำหนักตัวไปด้านหน้าแบบนี้ครับนอนราบไปกับพื้นเลย จากนั้นนะครับ ดันตัวเองขึ้นมานะครับ แบบนี้กลับมาอยู่ในท่านี้นะครับก็จะนับเป็น1นะครับทิ้งน้ำหนักตัวลงไป ดันตัวเองขึ้นมา แบบนี้ครับก็จะนับเป็น2นะครับ ดันตัวเองลงไปนะครับทิ้งน้ำหนักตัวลงมานะครับ ดันตัวเองขึ้นมานะครับแบบนี้ก็จะนับเป็นนะ3นะครับทำไปเรื่อยๆนะครับนะทั้ง ผู้ชายและผู้หญิงนะครับก็จะทำใช้ระยะเวลาในการปฏิบัติ30 วินาทีเท่ากันนะครับนะตั้งแต่ได้รับคำสั่งว่าเริ่มหรือได้ยินเสียงสัญญาณนกหวีดนะครับก็ให้เริ่มปฏิบัตินะครับทำไปเรื่อยๆเมื่อได้รับคำสั่งว่าหยุดหรือเสียงนกหวีดอีกหนึ่งครั้งก็เป็นสัญญาณว่าหมดเวลานะครับนักเรียนก็จำว่าตัวเองเนี่ยนะครับนะได้ทั้งหมดจำนวนกี่ครั้งนะครับนะนั่นก็จะเป็นการผลการ ทดสอบนะครับสมรรถภาพทางด้านร่างกายนะครับ การทดสอบสมรรถภาพทางด้านร่างกายนะครับไม่ใช่การแข่งขันกันระหว่างเรากับเพื่อนหรือเรากับผู้อื่นแต่เป็นการทดสอบเพื่อวัดความสามารถนะครับความแข็งแรงนะครับของร่างกายของเรานะครับคนบางคนเนี่ยนะครับอาจจะสามารถปฏิบัติการทดสอบได้จำนวนหลายครั้งนะครับเนื่องจากว่าอาจจะมีการฝึกซ้อมหรือว่า มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสำหรับบางคนเนี่ยนะครับอาจจะสังเกตว่าอาจารย์มีรูปร่างค่อนข้างนะออกจะท้วมๆใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเรามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงก็จะสามารถดันตัวเองขึ้นมาได้นะถ้ามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงจะสามารถดันตัวเองขึ้นมาได้แต่หากเรามีรูปร่างที่ค่อนข้างท้วมนะครับแต่ว่า แขนของเราไม่แข็งแรง การดันลำตัวขึ้นมาเนี่ยก็จะค่อนข้างทำได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องทำการฝึกฝนบ่อยๆนะครับเราก็จะมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับยิ่งทำเป็นประจำได้ก็จะมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนะทั้งผู้หญิงและผู้ชายก็เหมือนกันเลยนะครับบางคนเนี่ย อาจจะมีรูปร่างผอมก็จริง แต่หากมีกำลังแขนที่ไม่แข็งแรงพอ การจะดันตัวเองขึ้นมานั้น ก็สามารถทำได้ยากเหมือนกันนะครับดังนั้นก็การทดสอบสมรรถภาพนะครับ การดันพื้นเป็นการทดสอบเพื่อวัดความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแขนของเรานั่นเองนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ และพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ ก็จะเป็นการทดสอบนะครับ วันนี้เราฝึกปฏิบัติกันไปแล้วนะครับ สัปดาห์หน้าก็จะเป็นการทดสอบนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับนักเรียน